คุณเมื่อล่าแย้มากว่าครึ่งชั่วโมง
แล้วไม่ตายได้ไงทำไมกูแบบตายห่ารัวๆเลยวะเหี้ย
กูตายกับมันมาเยอะเลยเพื่อน
เอาจะรู้มูฟอ่ะเฮียกูมาเพื่อปักเสาฮิวเฮ้ย
เมธจะตายเมธ
ไม่ใช่กูมากูก็อยากจับตายเหรอ เฮ้ย เออกูแตก quest fail
เมธ
quest fail เฮ้ยเหี้ยแล้วโอ้ช่วยด้วย
เอ้ยเอาลูกพี่ออกไปก่อนไปลูกพี่ไป
ไอ้เฮีย
เอา
ไอ้สัตว์ไอ้
เฮ้ยมันจะตายแล้ว
ไอ้เย้
กูหลบแทบตายเหี้ยทำไมมันเล็งกูนี่แหละ
ไอ้เบ้
เฮีย ครึ่งชั่วโมง
ไอ้เหี้ยคือชั่วโมงกูสูญเปล่า
เฮ้ยจะได้กรงเล็บมันมาอยู่
ไอ้เหี้ย
กูหลบแทบตายไอ้เหี้ย
ไอ้ โอ้